เพราะชัยฏอนมันไม่มีความสุขกับการอยู่กับบ่าวที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่เสมอ ขณะที่เรากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮีขณะที่เราเริ่มต้นสิ่งต่างๆด้วยคำว่าบิสมิลลาห์ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผมถามว่าเรากล้าทำในสิ่งที่บกพร่องต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ไหมเราไม่กล้าเพราะมีอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยให้เราได้เริ่มต้นด้วยพระนามของผู้ทรงสร้างเราจะใช้คำนี้นะบิสมิลลาห์บิสมิลลาห์คือด้วยพระนามของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่สะอาดเราจะกล่าวคำนี้เสมอเพื่อให้เริ่มต้นก็นึกถึงอัลลอฮ์แล้วดังนั้นลำดับถัดไปคือขณะที่เราทำสิ่งนั้นก็ให้นึกถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดถ้าปากเราไม่ได้เคี้ยวอะไรถ้าปากเราไม่ได้พูดอะไรให้เติมซิกรุลลอฮ์ไปในปากเลยคุณผู้ชมขับรถอยู่จากเดิมเคยเปิดเพลงฟังเปลี่ยนเลยซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮีอัลลอฮ์ลบล้างบาปให้กับเราอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นี่คือซุนนะห์ที่ท่านนบีสอนให้เราทำกล่าวไปเลยครับจะเป็นร้อยจะเป็นพันกล่าวไปเถอะครับสิ่งเหล่านี้มีแต่การเพิ่มให้ชีวิตของเราเนี่ยได้รับผลบุญและความรักจากอัลลอฮ์ปากเราที่เคยนินทาคนอื่นปากเราที่เคยชอบวิจารณ์คนอื่นให้เปลี่ยนจากการกระดกลิ้นไปสู่ความผิดบาปไปสู่การกระดกลิ้นไปสู่การสะสมผลบุญความดีแล้วจะนำพาให้หัวใจของเราเกิดความสุขสงบผมดีใจวันที่อัลลอฮ์เมตตาให้ผมเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนตัวเองและได้ใช้ซิกรุลลอฮ์เข้ามาอยู่ในปากได้เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมเหมือนผมเนี่ยมาถึงปลายทางอ่ะปลายทางแห่งความสุขที่ผมเฝ้าทวินหานั่นคือเราทุกคนต้องการความสุขสงบเราไม่ได้ต้องการรถหรูเราไม่ได้ต้องการบ้านหลังคฤหาสน์คุณผู้ชมแต่เราไปเข้าใจผิดคิดว่าเรามีรถหรูแล้วใจเราจะมีความสุขแล้วมันจะสงบเรามีบ้านหลังใหญ่เราคิดว่าเราจะมีความสุขสงบคนอื่นอาจจะมองเห็นภายนอกว่าโอ้โหเยี่ยมประสบความสำเร็จแต่เขาไม่รู้หรอกว่าทุกๆสิ้นเดือนเราต้องจ่ายเงินเกินกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้เพื่อที่จะไปได้รับคำเยินยอจากสังคมถ้าคนที่เขารู้จักเราจริงๆเขาจะมาตบไหล่เราแล้วเขาจะพูดกับเราว่าอดทนหน่อยนะสู้ๆนะต้องสู้นะอะไรประมาณนี้นั่นหมายความว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันจะนำพาเราไปสู่คำว่าความสุขสงบมันไม่มีอยู่จริงในวัตถุแต่มันมีอยู่จริงในการรำลึกถึงอัลลอฮ์นี่แหละเป็นเรื่องที่เราเองมองข้ามเราเองมองผ่านไปเลยทำให้เราเองเนี่ยมัวแต่ไปเสียเวลากับสิ่งซึ่งไม่ได้นำพาไปสู่คำว่าความสุขจริงๆพอวันนี้ไม่ยอมปล่อยให้ปากเนี่ยว่างซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮาเปล่งออกมาให้ได้ยินเสียงครับคุณผู้ชมให้ตัวเราเองได้ยินเสียงซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรใส่เข้าไปครับทุกคำพูดที่คุณเอ่ยเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่ถูกบันทึกเอาไว้เป็นเสบียงอยู่ตลอดเวลาสม่ำเสมอเป็นการที่ทำให้ตัวเราเองได้ขับไล่ชัยฏอนให้พ้นจากการกระซิบกระซาบของมันให้ตัวเราเองเนี่ยได้ห่างไกลเพราะชัยฏอนมันไม่มีความสุขกับการอยู่กับบ่าวที่รำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่เสมอขณะที่เรากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮีขณะที่เราเริ่มต้นสิ่งต่างๆด้วยคำว่าบิสมิลลาห์ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผมถามว่าเรากล้าทำในสิ่งที่บกพร่องต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ไหมเราไม่กล้าเพราะมีอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา การมีอัลลอฮ์อยู่ทั้งในหัวใจความรู้สึกและอยู่ในปากของเราอยู่ตลอดเวลากับการเอ่ยนามของพระองค์เนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ศรัทธาอย่างเราโดยเฉพาะในชีวิตของยุคปัจจุบันอย่างมากเลย